เหรียญเงิน ตูดรั่วถุงรั่วอ่ะงั้นก็ออกไปก้นถุงเลยแล้วกัน เหรียญเงินทองแดงทั้งหมด200เหรียญนะคะตามที่รายการส่งมา200เหรียญใช้ได้ค่ะใช้ได้ก็จะมีชำรุด เดี๋ยวถ้าบอกเลยนะคะทุกคนที่ท่านใดที่ต้องการส่งเหรียญมาขายป้านาถนะคะถ้าเหรียญชำรุดนะเพราะว่าราคาเขา8 บาทเนาะ ถ้าชำรุดปุ๊บก็จะขายไม่ได้นะคะก็เดี๋ยวจะตัดออก ให้เป็นอีกราคาหนึ่งเนาะ ที่ป้านาถบอกตลอดว่าจะรับซื้อเฉพาะเหรียญที่ขายต่อได้เหรียญชำรุดไม่รับนะคะ ค่ะเหรียญสตังรูนิกเกิลอันนี้นะคะคือนิกเกิลและทองแดงค่ะรับซื้อเหรียญละ8 บาท100เหรียญก็ได้800 บาทเห็นไหมคะแล้วถุงนี้อีก100เหรียญทั้งหมดมา200เหรียญ โอ้โหน่ารักจังเลยเนี่ยมาอย่างเงี้ยค่ะนะ คุ้มค่าส่งอ่ะค่ะ คุ้มค่าส่งเดี๋ยวรวมก่อนเมื่อกี้เขารวมมาแล้วด้วย ทั้งหมด ใช่ไหมคะ600 800 1,400 1,600 3,000เนี่ยแน่ๆเลยได้เงินแน่นอน 3,000 บาทเห็นไหมคะ ส่งมาให้เยอะอย่างเงี้ยค่ะคุ้มกับ ค่าส่งคุ้มกับเวลาที่เสีย เนาะ เนี่ยได้ 3,000 บาทเหรียญย่อยๆทั้งนั้นเลยนะคะเหรียญสตังค์เนี่ย ขอบคุณที่ไว้วางใจนะคะคุณอะไรนะเมื่อกี้ป้านาถลืมคุณนิพาพรค่ะคุณนิพาพรถ้าคุณดูคลิปป้านาถอยู่นะคุณส่งมาได้อีกนะคะป้านาถยินดีต้อนรับค่ะยินดีรับซื้อค่ะเหรียญของคุณนะคะ ถูกใจป้านาถมากค่ะชอบค่ะก็จะมีเสียบ้างจะยังไงดีเนาะเหรียญเสียแต่ก็ให้ไปแล้วกันเนาะเยอะเยอะอะคุ้มถ้าเสียเหรียญ2เหรียญ3เหรียญนี้คุ้มอยู่เพราะจำนวนเขาเยอะใช่ไหมคะก็ถัวเฉลี่ยกันไปค่ะแต่ถ้ามาน้อยๆถ้าเสียนะป้านาถขออนุญาตคัดออก ต้องเอาออกเลยแล้วเหรียญเงินที่ป้านาถบอกอะเดือนนี้นะคะป้านาถรับซื้ออยู่ที่50 บาทเดี๋ยวถ้าพ้นเดือนนี้ไปแล้วนะคะจะปรับลดลงให้เหลือ40ค่ะเหรียญสตางค์รูเงินเนี่ยค่ะจะปรับลดลงให้เหลือ40ยังป้านาถยังข้องใจอยู่เขาเขียนมา16เหรียญแล้วทำไมป้านาถนับได้15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15เดี๋ยวต้องมาทำการหาในนี้ก่อนอาจจะปนอยู่ในนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ